สวัสดีค่ะ มาคุยเรื่องร้อนๆกันหน่อยนะคะ สถานการณ์ล่าสุดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยทำเอาตลาดหุ้นสหรัฐวูบวาบไปเหมือนกันนะคะเมื่อวันศุกร์
ครับ S&P 500 ลบไป 1.1%เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ดาวโจนส์นี่หายไปเกือบ 800 จุด ส่วน NASDAQ ก็ลง 1.3%ตอนแรกเห็นตัวเลขก็แอบตกใจนิดหน่อย
ครับ แต่พอ ดูๆไปเหมือนจะไม่รุนแรงอย่างที่หลายคนกลัวกันเท่าไหร่
นั่นสิคะ วันนี้เราเลยว่าจะมาลองขุดคุยข้อมูลที่เรามีกันหน่อย ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนอกจากข่าวใหญ่ตรงหน้านี้ สิ่งที่นักลงทุนอาจจะต้องเพ่งมองให้ดีๆ หลังจากนี้ มันคืออะไรกันแน่ อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ซ่อนอยู่ที่สำคัญกว่าที่เราคิดก็ได้นะคะ
ใช่ครับ คือการที่ตลาดตอบสนองดูเหมือนจะน้อยกว่าที่คาดเนี่ย ส่วนหนึ่งก็อาจเป็นเพราะตลาดมีการประเมินความเสี่ยงเรื่องความตึงเครียดในตะวันออกกลางมาระดับหนึ่งแล้ว อย่างผู้เชี่ยวชาญบางท่านก็ให้มุมมองไว้ อย่าง Hatfield หรือ Colas จาก DataTrek ก็มองว่าตลาดไม่ได้เซอร์ไพรส์กับเหตุการณ์ระดับนี้มากนัก
อ๋อ น่าสนใจค่ะ แสดงว่าตลาดอาจจะมองข้ามช็อตไปแล้ว เอาละคะ นอกจากข่าวหน้าหนึ่งนี้มันมีคลื่นใต้น้ำอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษไหมคะ จากข้อมูลที่เราได้มา
มีครับ มีหลายประเด็นเลยที่น่าจับตาโดยเฉพาะเรื่องที่อาจจะกระทบเศรษฐกิจสหรัฐโดยตรงๆเลย เริ่มจากเรื่องนโยบายก่อนก็ได้ครับ
นโยบายอย่างเรื่องกำแพงภาษีนำเข้าสมัยทรัมป์ที่จะครบกำหนด 9 กรกฎาคมนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ถ้ายังตกลงการค้ากันใหม่ไม่ได้ อันนี้ก็อาจจะกระทบต้นทุนสินค้านำเข้าได้
กระทบทั้งคนซื้อคนขายเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องร่างกฎหมายงบประมาณที่ยังคาราคาซังอยู่ บวกกับประเด็นสำคัญมาก ๆ คือเพดานหนี้สาธารณะ อันนี้ต้องหาทางจัดการให้ได้ภายในช่วงปลายสิงหา หรือไม่ก็กันยานี้ ไม่งั้นอาจจะกระทบความเชื่อมั่นทางการคลังได้เลยนะครับ
โห มีแต่เรื่องใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย แล้วนี่มีเรื่องภาษีนิติบุคคลอีกที่เคยลดให้แล้วอาจจะไม่ได้ต่ออายุ
ครับ อันนั้นก็กระทบกำไรบริษัทโดยตรงเลย
ใช่เลยค่ะ
นั่นคือความเสี่ยงด้านนโยบายนะครับ แต่ถ้ากลับมาดูปัจจัยที่เชื่อมโยงกับสถานการณ์โลกโดยตรงเลยเนี่ย สิ่งที่หลายคนกังวลมากก็คือเรื่องราคาน้ำมัน
อ๋อ ใช่ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมาก
ประเด็นสำคัญเลยคือความเสี่ยงที่อิหร่านอาจจะตอบโต้แถวๆช่องแคบฮอร์มุส
ข้อขวดสำคัญเลยนะคะนั่น
ใช่ครับ น้ำมันมหาศาลของโลกต้องผ่านจุดนี้ แค่วันศุกร์ที่ผ่านมาราคาน้ำมันดิบสหรัฐก็ดีดขึ้นไปกว่า 7%แล้วนะฮะ
โห 7%เลยเหรอคะ
ครับ ถ้าสถานการณ์มันลากยาว ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันก็จะไปดันเงินเฟ้ออีกรอบ และนั่นก็จะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจจะต้องลังเลที่จะลดดอกเบี้ย ซึ่งปกติแล้วตลาดหุ้นจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ฟังดูแล้วเรื่องราคาน้ำมันนี่ประมาทไม่ได้เลยจริง ๆ ค่ะ แต่เหมือนจะมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ในข้อมูลบอกว่าสำคัญไม่แพ้กันเลย คือสัญญาณจากตลาดแรงงานที่ดูเหมือนจะแผ่วๆลง
ใช่เลยครับ ข้อมูลล่าสุดทั้งตัวเลขจ้างงานเดือนพฤษภาคม หรือตัวเลขคนขอรับสวัสดิการว่างงานที่ยังสูงอยู่ ก็ชี้ไปทางนั้น อย่างที่โคลชวิเคราะห์ไว้น่าสนใจว่า เราอาจจะกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยน คือความต้องการจ้างงานเริ่มลดลง แต่ยังไม่ถึงกับเป็นการปลดคนงานครั้งใหญ่อะไร
แต่ถ้าตลาดแรงงานอ่อนแรงลงไปกว่านี้จริง ๆ ความกลัวเรื่องเศรษฐกิจถดถอยคงกลับมาหลอกหลอนอีกรอบแน่ ๆ เลยนะคะ
ครับ ที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ ลองนึกภาพตลาดแรงงานชะลอตัว มาเจอกับราคาน้ำมันที่พุ่งสูง เพราะความขัดแย้ง
โอ้โห
มันอาจจะบีบให้เฟดตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตัดสินใจนโยบายการเงิน ได้ยากมากๆเลยครับ
จริงด้วยค่ะ ตัดสินใจลำบากเลย
แต่ว่าท่ามกลางความกังวล ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจแทรกเข้ามาเหมือนกันนะ คือผลสำรวจล่าสุดบอกว่า ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคอเมริกันเนี่ย ดีดตัวขึ้นครั้งแรกในรอบหลายเดือน
อ้าวเหรอคะ อันนี้เป็นสัญญาณบวกเล็ก ๆ นะคะ
ครับ พอจะเป็นแสงสว่างได้บ้าง แต่ในอีกมุมหนึ่งอย่างฟิชแมนที่เขาดูเรื่องโครงสร้างตลาดก็ตั้งข้อสังเกตว่า ความผันผวนของดัชนี S&P 500 ช่วงที่ผ่านมา มันต่ำอย่างน่าแปลกใจ
ต่ำแบบผิดปกติเหรอคะ
ใช่ครับ ต่ำจนน่าคิดว่า เอ๊ะ นี่อาจจะเป็นความสงบก่อนพายุหรือเปล่า
ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ พอจะเห็นภาพรวมแล้ว สรุปสั้นๆ ก็คือ ถึงแม้ตลาดจะดูเหมือนรับมือกับข่าวอิสราเอลอิหร่านได้ดีกว่าที่คิด แต่ความเสี่ยงจริง ๆ ที่ต้องจับตา อาจจะมาจากปัจจัยเชิงโครงสร้างและนโยบายที่เราคุยกันมานี่แหละค่ะ ทั้งเรื่องภาษี งบประมาณ เพดานหนี้ แต่ที่ดูจะมีน้ำหนักเป็นพิเศษ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเนื่องได้มากก็คือทิศทางราคาน้ำมัน กับสัญญาณความเปราะบางในตลาดแรงงาน
ถูกต้องครับ และนี่ก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องเก็บไปคิดต่อ ซึ่งข้อมูลตรงหน้าอาจจะยังไม่มีคำตอบให้ชัดๆ นั่นก็คือ ปัจจัยเสี่ยงทั้ง 5 ประเด็นนี้ โดยเฉพาะเรื่องตลาดแรงงานกับราคาน้ำมันเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อกันและกันยังไง และจะขยายวงกว้างออกไปในรูปแบบไหน หากมีสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งเกิดเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยยะสำคัญจริง ๆ นี่เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากครับสำหรับติดตามสถานการณ์กันต่อไป